ครับสวัสดีครับวันนี้ ผมจะมา อัดอาหารปลาด้วยเครื่องอัดอาหารรุ่น A สาม นะครับ ก็ มาดูส่วนผสมกันครับ ส่วนผสมก็ มี รำนะครับรำบดละเอียดประมาณ สองส่วนนะครับข้าวเปลือกหนึ่งส่วน ส่วนอาหารปลาดุกอาหารปลาดุกก็หนึ่งส่วน แล้วก็ พวกหญ้าสดนะครับหญ้าสดหนึ่งส่วนก็ปลาป่น หนึ่งส่วนครับ ครับเดี๋ยวจะมาทำการ ผสมคลุกเคล้ากันนะครับ เราคลุกไปเรื่อยๆให้มัน เข้ากันพอประมาณหนึ่งครับดูก่อนว่าความชื้นมัน พอดีไหมความชื้นมันพอดีเราก็ไม่ต้องเติมน้ำนะครับถ้าความความชื้นมันไม่ได้ก็ พรมน้ำมานิดหนึ่งให้มันหมาดๆมือครับ ครับหลังจากการคลุกเคล้าไปสักพักระยะหนึ่งนะครับ ก็ ผมก็ได้คลุกเคล้าจนส่วนผสมมันเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลุกเคล้าให้มันได้ความชื้นประมาณหนึ่งนะครับกำ ไม่ติดแบบ พอชื้นชื้นมือครับประมาณหนึ่งถ้าเกิดมันแห้งเกินไปก็ให้ เอาน้ำ ผสมไปนิดนึงนะครับแล้วก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าดูไปเรื่อยๆนะครับครับได้ครับหลังจากนี้ผมจะมา ลองอัดให้ดูนะครับ อ่ะครับ ผมจะ ใส่ให้ดูนะครับ ก็ ใส่ไป สัก นิดนึงก่อนนะครับใส่เพื่อดูว่า ความชื้นหรืออาหารเราผสมมันจะเข้าอัดลงเม็ดกันไหมครับ ก็ดูไปเรื่อยๆก่อนครับ ถ้าเกิดมันอัดเป็นเม็ดแข็งดีแล้วก็ ให้เติมไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็มาดูอาหารที่ออกกันนะครับ อ่าครับหลังจาก การอัดเมื่อกี้นะครับก็ได้อาหารมา ประมาณแบบนี้นะครับนี่ขนาดรูรังผึ้ง สามถึงสี่ มิลนะครับ ก็ จะออกมาประมาณนี้ครับ แล้ว ก็ถ้าเกิดลูกค้าถ้าเกิดลูกค้าสนใจก็สามารถ โทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับก็ ถ้าเกิดเอาไปอัดพวกปุ๋ยหรืออะไรก็ควรใช้ หกมิลขึ้นไปนะครับหกมิลขึ้นไปก็ขนาดสวยนะครับครับ ก็มีแค่นี้ครับครับ